ณ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น มหาวิทยาลัยขอนแก่น นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้อธิบายกลยุทธ์ใหม่ ที่จะช่วยสร้างอีสานใหม่ และเสริมความเข้มแข็ง ทางด้านการท่องเที่ยวการค้าเศรษฐกิจ และการลดความเอาเปรียบโดยเน้นไปที่การสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งขึ้น และเปิดโอกาสทางการค้าและการลงทุนใหม่ ในภูมิภาคอีสาน ระยะเวลาที่ผ่านมาอีสานเป็นศูนย์กลางของโอกาสรัฐบาลได้วางยุทธศาสตร์ เพื่อพัฒนาภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยแผนการชื่อว่าระเบียงเศรษฐกิจอีสาน ซึ่งมีฐานที่นครราชสีมาขอนแก่น อุดรธานีและหนองคายเพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับภูมิภาคอีสาน โดยรวมอีสาน จึงมีโอกาสสำคัญที่จะมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ โดยเฉพาะในแผนยุทธศาสตร์ชาติ บี ซี จี หรือ Bio Circular Green Economy ซึ่งมีเป้าหมายที่จะเพิ่มมูลค่าการเติบโตเศรษฐกิจได้ถึง สี่จุดสี่ ล้านล้านบาท หรือเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า การกลยุทธ์ของนายอนุทินจะประกอบไปด้วยข้อต่างๆ ที่เน้นการพัฒนาและเสริมความเข้มแข็งของภูมิภาค ดังนี้ หนึ่ง การสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจชุมชน โดยการแก้ปัญหาหนี้สินให้กับประชาชน เพื่อให้กลับมามีรากฐานทางเศรษฐกิจที่มั่นคงขึ้น และสนับสนุนการระดมทุนจากประชาชนในรูปแบบของ crowdfunding เพื่อสนับสนุนการสร้างผลงานและธุรกิจในชุมชน สอง การปรับปรุงและ